ก็สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายฝนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาข้อกฎหมาย หรือมีมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ หรือคดีความต่างๆนะคะ เอ่อ ต้องการที่จะปรึกษาทนายความนะคะ แต่ว่าเอ่ออาจจะติดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ เอ่อว่าจะไปปรึกษาทนายความที่ไหนบ้างโดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะสำหรับที่แรกเลยนะคะ ก็เป็นที่ศาลนะคะ ที่ศาลทุกศาลนะคะ ศาลจังหวัด ก็จะมีทนายนะคะ ไปนั่งประจำอยู่ที่ศาลนะคะ เป็นทนายอาสานะคะ ให้เราได้เอ่อปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆนะคะ ซึ่งบางศาลนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีทุกวันนะคะ ก็จะ อ่า อย่างเช่นจังหวัดที่ทนายฝนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นวันจันทร์พุธศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเอ่อปรึกษาในวันและเวลาราชการอย่างนี้นะคะ ก็เอ่อที่อันดับที่สองนะคะ ก็คือ เอ่อสถานีตำรวจนะคะ อ่า ถ้าอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็เป็น เอ่อ สน.ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นสภ.ก็อันนี้นะคะ ก็จะมีไม่ ไม่ ไม่ทุกแห่งนะคะ ทั่วประเทศเนี่ยก็มีอยู่ สามร้อยสี่สิบสาม แห่งนะคะ อันนี้อ้างอิงจากข้อมูลของเว็บไซต์สภาทนายความนะคะ ซึ่งจะไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ก็มี เอ่อ เป็นทุกวันเลยค่ะ ก็วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้นะคะ ก็แต่ว่า เอ่อ วันเวลา แต่ว่าเวลาเนี่ยก็คือ เอ่อ เวลาราชการนะคะ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งอย่างเงี้ย ก็ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือสภาทนายความใช่ไหมคะ ก็อันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถ เอ่อ ที่จะเข้าไป walk in เข้าไปปรึกษาได้นะคะ ถ้าท่านใดแบบ เอ่อ อยู่ใกล้ๆ อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเนี่ย ก็สามารถ เอ่อ โทรเข้ามาได้นะ
ซึ่งจะเป็นเบอร์สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าอีกช่องทางนึงนะคะ ก็ผ่าน ไลน์ นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ เอ่อ ให้คำปรึกษาแนะนำอย่างเดียวนะคะ ก็ส่วนกรณีที่มีเรื่องที่จะต้องฟ้องร้องหรือดำเนินคดี ก็จะต้องไปว่าจ้างทนายความที่อยู่สำนักงานข้างนอกนะคะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ